สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้มี นำเสนอที่ดินนะครับหนึ่งไร่เศษๆนะครับอยู่ตรง อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ เราก็จะเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้นะครับก่อนปตทนะครับ ออกมาเส้นข้างนอกนะครับตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะฮะตรงเขียนว่าป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับก่อนถึงปตทครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่กันนะครับ เข้าไปลึกไหมนะครับเข้าไปนิดนึงครับเดี๋ยวนะฮะ เนี่ยนะเข้าไปนิดเดียวครับ อ่าตรงที่มีคนกวาดถนนอยู่นะครับ อ่าตรงนี้โล่งๆนะครับเข้ามาอยู่ประมาณ ร้อยกว่าเมตรครับ นะฮะตรงปิกอัพเลี้ยวแต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย ที่ดินจะอยู่ตรง ซ้ายมือนะครับ อาจจะดูรกครับเพราะว่า เราไม่ได้ เนี่ยฮะที่ดินอยู่ตรงนี้เลยนะฮะพอเลี้ยวซ้ายไปปั๊บก็ขวามือนะครับตรงนี้ แป๊บนึงนะครับ ผมจะตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจอดตรงนี้นะครับ โอ้ไม่รู้จะลงได้ไหม กลัวรถเข้าจอดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจอดข้างนอกก่อนนะครับ ที่เป็นตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับตรงนี้เป็นทางสาธารณะเข้าไป ข้างหน้านี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมพาผมเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ข้างหน้าตรงนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ โอ้ย เป็นซุ้มครับ ที่ดินแปลงข้างในนี่จะเป็น อ่า ยังไม่ถมนะครับ เนี่ย บ้านหลังนี้ก็ใช่ครับเป็นบ้านหลังนี้เลยนะครับ โอ้ย ตรงนี้ต่ำกว่าเพื่อนครับเป็นที่รับน้ำ มีบ้านหลังนี้นะครับ ขายพร้อมบ้านหลังนี้เลยนะครับ ก็ที่ดินจะไปประมาณนี้ครับ ที่ไร่เศษๆครับไปถึงนู่นครับผมไม่เดินเข้าไปแล้วกัน นะครับ เริ่มต้นจากบ้านหลังนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นทางสาธารณะครับถมถึงตรงนี้นะครับ นะฮะออกไปจนถึงข้างหน้านะครับ แต่แปลงนี้เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับเขาเขาถมไว้แล้วนะครับ ของเราจะเป็นทางเข้ามาตรงนี้สี่เมตรครับทางสี่เมตรเข้ามานะครับ อันนี้ขายในราคาสามล้านบาทนะครับ เป็นที่เป็นนสสามกนะครับเป็นคุดเขียวนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นโฉนดนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่วิชัยครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดครับ ใจกลางเมืองเลยนะครับใจกลางสกลนะครับ โอเคครับขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับยุงเยอะมากเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดครับ